สวัสดีน้องๆสื่อมวลชน คณะกรรมการ สมาคมอสังหาริมทรัพย์และกรรมาธิการ สถาปนิกทักษิณสยามทุกท่าน นะครับวันนี้ผมอยากให้บรรยากาศเป็นกันเองนะครับเราพยายามจัดโต๊ะกลม เพื่อพูดคุยกัน แบบกันเองกับสื่อมวลชนมีอะไรจะได้ซักถามกันอย่างใกล้ชิดก่อนอื่นขอขอเรียนให้ สื่อมวลชนทราบว่าการจัดงาน ครั้งนี้ งานบ้านและคอนโดเป็นการจัดครั้งที่สาม เราจัดมาแล้วสองครั้งเราชื่อว่ามหกรรมบ้านและวัสดุตกแต่งแต่เนื่องจากคอนโดเกิดขึ้นมากเกิดขึ้นอย่างอย่างหวือหวาในหาดใหญ่ในช่วงสองปีคือห้าสี่และห้าห้า เราเลยเปลี่ยนจากมหกรรมบ้านและวัสดุตกแต่งเป็นบ้านคอนโด และวัสดุตกแต่งครั้งที่สาม และปีนี้เป็นเรื่องดีอย่างยิ่งที่เราจับมือร่วมกับสถาปนิกทักษิณสยาม จัดให้งานบ้านและงานสถาปนิกมาเป็นงานเดียวกัน เพื่อผู้บริโภคมาจุดเดียวกันจุดเดียวสามารถบริโภคได้ทั้งด้านสถาปนิกได้ทั้งเรื่องบ้านเรื่องคอนโด วัตถุประสงค์ในการจัดงานปีนี้เราต้องการให้งานสองงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ของภาคใต้ ครับยิ่งใหญ่ของภาคใต้เพราะว่าจังหวัดอื่นๆคิดว่าคงคงไม่มีจัดในลักษณะเช่นนี้ไม่มีงานไหนที่จะกล้า แจกกล้าลดกล้าโปรโมชั่นได้สูงสุดเหมือนงานนี้นะ บางโครงการแจกรถวันละหลายคันนะ คอยคอยดูนะว่ามีโครงการไหนบ้าง บางโครงการลดถึง ห้าแสน บาท บางโครงการมี แจก iPad มีแจกอะไรต่างๆทีวีสีอะไรต่างๆเยอะแยะ นะครับ
เดือนกุมภานี้ก็ถึงคิวของกรรมการสถาปนิกทักษิณนะครับที่จะต้องจัดงานสัมมนาวิชาการประจำปีนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับปีนี้ที่ได้ จัดพร้อมกับทางสมาคมอสังหานะครับซึ่ง คิดว่า คงจะตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการบริการวิชาชีพนะครับให้กับประชาชนกลุ่มประชาชนทั่วไปนะฮะได้ตรงวัตถุประสงค์ยิ่งขึ้นนะครับโดยปีนี้เนี่ย นอกจากจะบริการวิชาชีพแก่สถาปนิกแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปก็เป็นเป้าหมายหลักนะครับกิจกรรมในงานจะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นกิจกรรมที่จะต้องมีทุกวันนะครับทุกวันแล้วก็กิจกรรมที่จะเป็นกิจกรรมเสริม รายวันนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่จะมีอยู่ทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเนี่ยครับ เราจะเริ่มที่กลุ่มของหมอบ้านนะครับกิจกรรมหมอบ้านเนี่ยเป็นกิจกรรมที่รวบรวมเอาสถาปนิกอาสานะครับทั้งภาคใต้นะฮะมานั่งคอยให้บริการตอบคำถามหรือเป็นที่ปรึกษานะครับในการเลือกที่อยู่อาศัยก็ดีในเรื่องของการ ให้คำปรึกษาเทรนด์ของการออกแบบบ้านก็ดี
เอ่อสำหรับในส่วน
นะครับส่วนของกลุ่มสถาปนิกที่เป็นสมาชิกของเราทั้งภาคใต้ซึ่งมีอยู่ประมาณสักแปดร้อยถึงเก้าร้อยท่านเนี่ยนะครับก็มีมุมหนึ่งเราเรียกว่าอาสาคลับนะฮะอาสาคลับก็จะเป็นมุมของสถาปนิกที่จะต้องมานั่งพบปะพักผ่อนแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับอันนี้เนี่ยจะอยู่ในโซนเดียวกับหมอบ้านนะฮะท่านไม่ต้องตกใจว่าเข้าไปอยู่ที่ ในโซนของหมอบ้านแล้วจะให้บริการท่านไม่พอนะครับสถาปนิกที่อยู่ในกลุ่มของอาสาคลับนี่นะฮะจะเป็นกลุ่มที่ standby ที่จะให้ผลัดเปลี่ยนการให้บริการให้คำปรึกษาทางด้านการออกแบบนะครับหรือการตัดสินใจทางด้านที่อยู่อาศัยตลอดทั้งวันนะครับ อีกอันหนึ่งที่จะต้องมีตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สามเลยนะฮะก็คือเรื่องของการ จัดแสดงสินค้าและนวัตกรรมของวัสดุมารวมตัวกันนะครับ
ก่อสร้าง ครับ
ออกบูธแสดงสินค้าและก็นำเสนอนวัตกรรมต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับวัสดุการก่อสร้างนะครับก็จะมีทั้งทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับมาคอยให้คำแนะนำในการเลือกใช้วัสดุนะครับท่านสามารถไปเดินดูวัสดุแล้วก็เอาตัวอย่างวัสดุกลับไปพิจารณาแล้วก็กลับมา ปรึกษากับทางสถาปนิกที่ใน คลินิกหมอบ้านได้ผมคิดว่างานนี้ เราตั้งใจที่จะจัดให้ครบวงจรนะครับทั้งการบริการด้านวิชาชีพให้กับ สมาชิกที่เป็นสถาปนิกมืออาชีพแล้วก็กลุ่มประชาชนทั่วไปที่มาเดินงานอสังหาแล้วก็มาเดินงานของสถาปนิก ทักษิณนะครับ
มาในงานนี้ครับก็จะมีกิจกรรมที่ควบคู่กับทางสถาปนิกด้วยนะครับเขาก็จะมีสัมมนาในเรื่องของ หัวข้อแนวทางการออกแบบนะครับเพื่อยังไงให้อยู่สบายนะครับนะครับในทางของ ความเชื่อนะครับทางด้านงานบ้านคอนโดเองก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบยังไงให้ถูกฮวงจุ้ยด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จัดกิจกรรมให้สอดคล้องกันนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นมางานนี้ได้ครบทั้งทางด้านวิชาการแล้วก็ทางด้านความ เชื่อที่มีอยู่นะครับซึ่งหาดใหญ่ผมว่าคนจีนก็เยอะนะครับแล้วก็การเลือก ซื้อบ้านต่างๆก็จะต้องมีความเข้าใจนะครับว่าทั้งในด้านของวิชาการนะครับแล้วก็ในด้านของความเชื่อด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่เป็นความรู้นะครับซึ่งทางเราก็ได้จัดเตรียมเอาไว้เอาไว้ให้นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับทั้งสองงานเลยครับ ส่วนในเรื่องของกิจกรรมที่เป็นทางด้านบันเทิงนะครับเราก็มีตลอดทั้งงานเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการ จะมีกะละแมนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับเซลล์ของเราเลยนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของ ความสนุกสนานนะครับคุณกะละแมนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติเชิญพิเศษด้วยนะครับจากคุณธัญญานะครับซึ่งจะมาให้ ในช่วงหนึ่งที่เป็นเรื่องของ ให้ความรู้นิดนึงนะครับทั้งของคุณกะละแมด้วยคือเรื่องของการออกแบบตกแต่งนะครับสไตล์คอนโดของคุณกะละแมเองนะครับ หลักๆจริงๆก็จะมีอื่นๆอีกก็เช่นเช่นเรื่องของ ดนตรีนะครับเราก็จะมีดนตรีใช้แสดงความสามารถของนักดนตรีท้องถิ่นนะครับซึ่งได้รับรางวัลต่างๆนะครับแล้วก็มีการแสดงของนักเรียนด้วยนะครับเราก็จะพยายามผลักดันบ้านเมืองเราเนี่ยครับนะครับให้ นำมาใช้มามามีโอกาสได้แสดงในงานนี้ด้วยนะครับก็มีการนำนักเรียนนะครับที่ มีความสามารถจากโรงเรียนท้องถิ่นนะครับมาแสดงในกิจกรรมของเรานะครับ
ค่ะปีนี้
ครับ
Miss Property ของเราเนี่ยนะคะเงินรางวัลชนะเลิศอยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะรองอันดับหนึ่งนะคะ สองหมื่น ค่ะอันดับสองก็ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็จะมีขวัญใจนะคะขวัญใจมหาชนขวัญใจสื่อมวลชนเนี่ยนะคะอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะนอกจากเงินรางวัลแล้วเนี่ยนะคะก็ยังจะมีของรางวัลเนี่ยค่ะเป็นพวก gift voucher นะคะจาก รู้สึกว่าเราจะมีจาก ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆรวมถึงสปาอะไรด้วยเนี่ยนะคะก็คงมูลค่าอีกร่วมหมื่นนะคะสำหรับสาวงามแต่ละท่านนะคะน้องๆท่านใดสนใจนะคะหรือพี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวท่านใดมี สาวงามร่วมส่งเข้าประกวดก็ยินดีนะคะตอนนี้ยังรับสมัครอยู่นะคะก็สามารถที่จะแจ้งความจำนงได้กับทาง organize นะคะค่ะ ก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่จะเป็น กิมมิคของงานก็คือในเรื่องของการที่เราจะให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยนะคะได้ร่วมกิจกรรมในการที่จะลงทะเบียนตอบแบบสอบถามนะคะแล้วก็ไปร่วม เยี่ยมชมบูธต่างๆแล้วก็ประทับตามานะคะเราจะมีแจกทีวี แอล ซี ดี ทุกวันนะคะวันละหนึ่งเครื่องค่ะแล้วก็สำหรับ ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยนะคะที่จองบ้านในงานนะคะเราก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์นะคะฟีโน่ในงานที่จะแจกให้ด้วยนะคะและอื่นๆที่เป็นรางวัลปลีกย่อยนะคะอีกเยอะแยะมากมายนะคะยังไงก็ฝากชวนเชิญนะคะ ให้กับประชาชนผู้สนใจเนี่ยนะคะเข้าร่วมงานกันเยอะๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ